นี่คือทางลัดความรวยที่เศรษฐีทั่วโลกทุกคนใช้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีไทยครับ เศรษฐีฝรั่งนะฮะ หรือแม้แต่ตัวผมเองผมก็ใช้ทางลัดนี้ครับ ทางลัดที่ทำให้รวยเร็วขึ้นครับ ก็คือการมีที่ปรึกษาครับ สังเกตไหมครับว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยจะมีที่ปรึกษาครับ คนใหญ่คนโตฮะก็มีที่ปรึกษาครับ ที่ปรึกษาหรือเรียกว่า mentor นะฮะ คือคนที่เขาเคยทำในสิ่งนั้นฮะ แล้วคนที่มีความรู้ในสิ่งนั้นครับ ซึ่งมันจะ shortcut มากเลยนะ คือไม่ต้องลองผิดลองถูกไม่ต้องซ้ายขวาเอง เขาจะบอกเลยว่าต้องทำแบบนี้เป็น step หนึ่ง สอง สาม เลยฮะ หรือบางทีเนี่ยเขามองเหนือเราไป สองสาม step เลยนะ หรือเขาจะวางแผนให้เราเลยว่าจากตอนนี้เนี่ยจนถึงอนาคตตามเป้าหมายเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างครับ เราแค่มีที่ปรึกษาที่ไว้ใจได้ครับ ที่ปรึกษาที่ทำได้จริง แล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่อยู่ฝั่งเราจริงๆฮะ แค่เขาบอกตามนี้ฮะ แล้วคุณทำตามนี้ฮะ คุณก็จะสำเร็จแน่นอนแล้วไวมากด้วยครับ หากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆ ความรู้แบบนี้นะครับ คือคุณต้องการมองหาที่ปรึกษาด้านการขายนะครับ คุณสามารถติดต่อเราได้ที่ช่องที่เพจของอาจารย์โทนี่เทพการขายนะครับ